สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนพ่อพ่อผู้ขาววุฒิสุสแนน บาผู้หายหัวใจเกษตรครับมาเยี่ยมมายามทำข้าวพี่น้องป้องปายสุขุสุคนคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศ อาจจิแดดฮ้อนแตะเช้าจังหน่อย ครับกับการปรับพื้นที่พี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดถนนนะครับเข้ามา นี่ละ มองอยู่มองเศร้าให้มันกว้างขึ้นครับขยายถนนให้มันกว้างขึ้นครับ ก่อนสิเข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากพี่น้องป้องปายสุขุสุคนกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ให้ผู้ข่าวผู้สุสแนนนะครับในช่องนี้แหละช่องบ้าผู้ให้หัวใจเกษตรครับ มีคลิปดีมาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายสุขุสุคนคือเก่าเป็นประจำครับ อ่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับเพิ่นกำลังดันดินครับให้ รถไถเพิ่นมาดันดินขึ้นสิขยายถนนออกไปประมาณ3 เมตรครับพุ่นละครับต้นบักลิ้นฟ้าต้นที่2พุ่นครับ นะครับเพื่อที่จะให้มันกว้างแล้วก็เดินไปมาสะดวก นะครับกับพุ่นละต้นตรงกกไม้ที่ผู้ขาผู้สิแน่นตัดดอกพุ่นครับ เพื่อหยังวะติ อนาคตครับท่านพ่อเพิ่นว่าอยากเพิ่นได้โครงการของ ท่านสจเพิ่น นะครับเสนอมา ว่า ให้คนพิการ นะครับเป็นโครงการสำหรับคนพิการในการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงชีพนะครับเพิ่นก็เลยให้หมูมาเลี้ยงครับ ก็เลยว่าสิปรับแต่งพื้นที่เฮ็ดถนนหนทางเข้าว่าซั่นเพื่อที่สิอันนี้ล่ะสิม้างคอกเป็ดแล้วก็สิ เฮ็ด ขยายอีกหน่อยอีกจักหน่อยก็สิขยายเถียงนาที่ผู้ขาผู้สิแนนอยู่นี่ครับ ย้ายไปอยู่พุ่นละขอบสาพุ่นครับปูนขอบสา นะครับแล้วก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดถนนหนทางเข้ามาเพื่อให้มันสะดวกครับในการ ที่จะเอาหมูมาเลี้ยงในอนาคตนะบ่น่าจะเกินเดือน2เดือนนี่แหละครับเพิ่นจะเอาหมูมาให้แล้วก็เพื่อที่จะเฮาได้เฮ็ดคอกครับ คอกหมูแบบมาตรฐาน ไว้ตรงนี้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดถนนหนทางเข้ามา โครงการนี้เป็นโครงการดีๆนะครับที่ ภาคเอกชนร่วมกับ ภาครัฐ นะครับเพื่อที่จะสนับสนุน ให้กับคนพิการครับได้มีงานทำได้มี งานมีเงินในการดำรงชีวิต แต่ละมื้อไปนะครับเป็นโครงการดีๆจากท่านสจนะครับก็ขอขอบคุณท่านสจนำนะครับเดี๋ยว พุละเฮ็ดคอกหมูเฮ็ดถนนหนทางเฮ็ดหยังโครงการเข้ามาเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแต่ว่าตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับในการปรับสถานที่ ก็ รถสมเพิ่นก็มาดันดินขึ้นครับดันดินขึ้นเพื่อที่จะขยายถนน ก็จะเอาออกกว้างไปประมาณ3เมตรแหละครับพี่น้อง3เมตรกว่า4เมตรพุ่นละเพื่อให้มันขยายเพราะพื้นที่ถนนเก่านี่ก็ประมาณ5เมตร4เมตร5เมตรก็จะขยายออกไปมันเป็นเกือบ10เมตรครับ เพื่อสิได้ ไปมาสะดวกสบายจักหน่อย โอ้ฝนคือลิ่นนอนตอนแดดเนาะบัดนี้ <laughs> อย่าเฝ้าตกมาเด้อฝนเด้อเฮ็ดหนทางแล้วซะก่อน นี่แหละครับระยะทาง ใจก็อยากให้มันได้ซ้ำกันกับถนนทางเขาพุ่นล่ะครับติดสาพุ่นครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งถนนทางเขาว่ามันสิ กว้างส่ำใด ผมว่ากว้างประมาณเกือบ10เมตรนะครับ10เมตรกว่าพุ่นล่ะไปนะครับ ว่าสิขยายให้มันได้ซ้ำๆพุ่นล่ะแต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดก็ต้องท่าเพิ่นเบิ่งซะก่อนครับ ต้องท่าทาง รถส้มเพิ่นสิดันได้ส่ำใด ดันได้น้อยได้หลายส่ำใด ก็ว่าสิเอาออกพุ่นล่ะครับให้มันเพียงกับกกไม้กกนั้นครับ นี่ครับ ต้นม่วงต้นนี้ก็สิเอาออกครับ ก็จำเป็นเนาะครับเนาะถึงมันแก่แล้วครับพี่น้องมันอายุหลายปีแล้ว มันก็ บ่ค่อยได้ผลผลิตแล้วเฮาก็จำเป็นต้องโละอยู่แล้วนะครับมันจะได้โละหลายต้นอยู่ครับต้นนี้ก็สิโละออกต้นนี้ต้นนี้ใหญ่ก็สิได้โละออกครับ แล้วก็ต้นนี้ครับมันขวางทาง นะครับ นี่ครับ ขอบถนนเก่าครับที่ออกจากสามา จากขอบสามาถึงตรงนี้ก็ประมาณ ผมว่าบ่น่าต่ำกว่า10เมตรครับผมก็อยากได้ให้มันซ้ำกันครับ เพื่อที่จะเป็นพุ่นละถ้าซ้ำกันก็สิประมาณต้นไม้ต้นนั้นครับ ไปพูนครับเฮ็ด เพื่อเฮาสิไปมาสะดวกนะครับในการ สัญจรไปมาแล้วก็ถนนหนทางเวลาเพิ่นมาส่ง หัวอาหาร มาส่ง ปูนส่งอิฐส่งปูนในการสร้าง คอกหมูนี่มันก็จะได้ง่ายขึ้นครับสะดวกขึ้นนะครับ ก็เฮาก็สิบ่ได้ขนดูขนหลายนะครับเนาะ ก็เพื่อความเจริญนะครับเพื่อความมั่นคงนะครับเฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ด พี่น้องบางท่านก็สิว่าโอ้ยไปเฮ็ดหยังเนาะมันเสียหายเสียหน้าเพราะว่า คือที่พื้นที่3ไร่ตรงนี้ครับ พื้นที่3ไร่ตรงนี้ผมจะบ่เฮ็ดนาได้อพี่น้องต่อไปครับ คือนานี่สิเฮ็ดอยู่ตรงหอมไปเลยครับหอมประมาณ4ไร่นี่ก็เอาถือว่าพอกินแล้วครับ ในสำหรับในครอบครัวของเฮานี่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาเฮ็ดนาเพื่อที่จะขายครับพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่3ไร่ข้างบนนี่ผมจะเฮ็ดเป็นแบบเกษตรผสมผสานครับคอยเป็นคอยไป ว่าสิเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูนี่เป็นหมูโครงการครับ ที่สจ.เพิ่นอนุมัติเพิ่นให้ความอนุเคราะห์มาเฮาก็จำเป็นต้องรับครับมันเป็นผลประโยชน์ของเฮาของคนที่พิการ นะครับเพราะว่าผมเพิ่นก็พิการขาเพิ่นก็บ่ค่อยดี เพิ่นก็เลยได้สิทธิ์นั้นนะครับ ก็เลย ภายในระยะเวลา 3-4 ปีนี่ก็จะพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ปลูกต้นไม้แน่ปลูกผักปลูกหญ้าปีนี้ก็ได้หลายแนวครับสระก็ได้แล้ว ถนนหนทางเข้าก็ได้แล้วครับก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ก็ฝากพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผู้ข่าว Wut Channel นะครับในช่องนี้ล่ะ นะครับเนาะแล้วก็อัปเดตทุกสถานการณ์ว่ามันเป็นแบบใดแบบใด ให้เบิ่งนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะแนะนำว่าเอ้ยบ่าววุฒิเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อ เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้ผมว่าเฮ็ดเป็นคลองหรือว่าเฮ็ดแบบใดเนี่ยก็ สามารถแนะนำเข้ามาได้ครับยินดีรับฟังทุกคำแนะนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ข่าว Wut Channel ก็บ่มีความรู้อีหยังก็อาศัยว่าเฮ็ดไป เรื่อยๆครับอาศัยว่า เฮ็ด แล้วก็สร้างความรู้แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ พี่น้องท่านใดที่มีความรู้แล้วเก่งในด้านนี้หรือว่า หยังไงก็ แนะนำผู้ข่าว Wut Channel เข้ามาได้ครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้าผู้ข่าว Wut Channel ก็ พื้นที่ตรงนี้ครับสระไอ้ไร่กว่าๆนี่ครับตรงงานที่เพิ่นดันดินขึ้นมานี่ก็ว่าจะ อยากขุดคลองครับ ขุดคลองขุดคันล้อม นะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าเวลาเราปลูกผักปลูกหญ้าปลูกโน่นนี่นั่นก็ มันสิได้มีน้ำครับสำคัญคือน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับการสิเฮ็ดเกษตรได้สำคัญต้องมีน้ำครับ น้ำท่าอย่าให้ขาดนะครับ ก็ขุดสาไว้แล้ว นี่แหละครับ ก็บ่มีหยังพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเป็นประจำช่วงนี้ล่ะนี่แหละช่วงนี้ก็คือถนนครับมาอัปเดตการเฮ็ดถนน เสร็จสรรพเรียบร้อยจังไดเดี๋ยวผู้ข่าว Wut Channel สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับอย่าลืมกันแล้วกันครับ ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากอีกจักช่องหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุขุสุขคนครับ บ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรครับ ฝากพี่น้องเขาไปกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ข่าว Wut Channel นะครับในช่องนี้ล่ะบ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรครับสิมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้พี่น้องสุขุสุขคนได้เบิ่งกันในการเฮ็ดเกษตรหรือว่าสิการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาการปลูกต้นไม้ต้นไร นะครับ เอาก่อนเสียมลาพระจากกันไปกับฝากความห่วงใยไปถึงสุขุสุขคนนะครับที่เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเมืองไกลเมืองนอกเมืองนาบ่ว่าสิเป็นเกาหลีญี่ปุ่น อิสราเอลหรือว่าต่างประเทศต่างๆหรือว่าอยู่ในเมืองกรุงเมืองไกลครับ ช่วงนี้โรคระบาดมันก็ยังหลายอยู่มันก็ยังบ่ทันได้ ซาไปจากบ้านเฮามันยังเป็นโรคยังบ่ทันได้เป็นโรคท้องถิ่นแบบถาวรนะครับก็ฝากความห่วงใยนะครับสิไปไสมาไสก็ระมัดระวังกันก็แล้วกันครับพกแมสพกเจลล้างมือรักษาระยะห่างกันจักหน่อยนะครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้ ติดสิได้ห่างจากโรคภัย เนาะ เอาอำลาพาจากกันไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเป็นคลิปหยังสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ